สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเมนูต้มยำขาหมูนะครับ แล้วก็ใส่ หมูสามชั้นลงไปด้วยนะฮะ ขั้นตอนแรกก็จะมาล้างหมูก่อนนะฮะ แล้วก็ลับมีดสักนิดนึงฮะ มีดไม่ค่อยคมเท่าไหร่ครับ ล้างให้สะอาดเลยนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ย พอล้างได้ที่แล้วเราก็จะนำเกลือมาล้างอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อดับคาวของตัวเนื้อสัตว์นะฮะ ขยำขยำขยำเข้าไป จากนั้นก็นำผักมาล้างนะครับ แล้วก็เตรียมหั่นเครื่องเอาไว้นะฮะ เริ่มต้นด้วยมะเขือเทศก่อนครับ แล้วก็มีรากผักชีบุบๆนิดนึงฮะ ตัวผักชีเนี่ยเราก็ใส่เป็นเครื่องเคียงไว้นะฮะ เอาไว้โรยหน้าตอนหลัง ก็มีต้นหอมฮะ ผักชีใบเลื่อย หรือว่าผักชีฝรั่งนะครับ ตามด้วยหั่นข่าชิ้นเล็กๆครับ เผื่อใครสามารถทานได้ก็จะมีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ มีตะไคร้ก็มาครับ หอมแดงฉีกใบมะกรูดนะครับ ลงไปในเครื่องนะครับ จากนั้นก็มาตำพริกแดงจินดาสักนิดนึงฮะ แล้วก็นำหอมแดงกระเทียมพริกแห้งนะครับ เราจะนำไปคั่วนะฮะ เราจะคั่วจนเขาสุกพอดีนะฮะ หลังจากนั้นเราก็จะนำมาใส่ครกเพื่อตำครับ เราจะใส่ในช็อตหลังเลยนะครับ สีสันก็จะสวยและรสชาติจะจัดจ้านมากเลยครับสูตรนี้ ขาหมูที่เราพักไว้สะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วเรานำลงมาเลยครับ แล้วก็นำเครื่องที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลย ปรุงรสด้วยเกลือครับ เล็กน้อย แล้วก็มีชูรส ตามน้ำเปล่าลงไปครับ ตั้งไฟเลยนะฮะ ปิดฝา ช็อตนี้ผมลืมใส่มะขามเปียกนะครับ แล้วก็บีบ ใส่น้ำปลาลงไปด้วยเลยก็ได้นะครับ ช็อตนี้ครับ จากนั้นระหว่างที่เรารอต้มขาหมูเราสุกเปื่อยนะครับ เราก็นำผัดถั่วงอกมาล้างก่อนนะครับ วันนี้เรามี2เมนูหลักนะฮะ ก็จะมีผัดถั่วงอก เป็นผัดถั่วงอกเจนะครับ วันนี้ทำให้พี่ชายทานครับ สีสันเริ่มมาแล้วครับ เดือดผุดๆ แต่สียังไม่สวยเท่าไหร่ครับ แต่เราชิมรสชาติก่อนครับว่าไปทางไหน ใส่พริกหอมแดงกระเทียมที่เราคั่วไว้แล้วก็นำมา ตำใส่ครกนะครับ ลงไปเลยช็อตนี้ มีน้ำล้างครกด้วย สีเริ่มมาแล้วฮะโอ้โหขอชิมก่อนครับ ชิมเนื้อด้วยนะครับ อร่อยมากครับโอ้โหได้ทั้งเนื้อทั้งน้ำแซ่บ จากนั้นเรามาโขลกกระเทียมครับเพื่อผัดถั่วงอกครับตั้งกระทะใส่น้ำมันฮะน้ำมันเยอะนิดนึงครับ โอ้โห น้ำยังมีในทัพพีนะฮะก็เลยเสียงลั่นประมาณนี้ครับ พอได้ที่แล้วเราใส่ ผัดถั่วงอกลงไปเลยครับ ช็อตนี้โอ้โหโยกโยกโยกครับนี่เป็นสไตล์นะฮะ ใส่น้ำลงไปนิดนึงครับแล้วก็ปรุงรสด้วยฝาเขียว ซีอิ๊วขาวครับ
น้ำตาลชูรส
แล้วก็จะม
เดี๋ยวไม่ต้อง
ี น้ำตาล รวมไปถึงพริกไทยครับ เพิ่มความเผ็ดร้อนนิดหน่อย แล้วก็คลุกเคล้าเข้าด้วยกันนะฮะตอนนี้ก็โยกโยกโยกให้ ชิมรสนิดนึงครับถ้ารสชาติได้แล้วก็สามารถตักเสิร์ฟได้เลย นี่โอ้โหร้อนๆหอมละมุนมากครับ ถั่วงอกก็สุกพอดีครับ แล้วก็มื้อเช้าของเราได้ทอดปลานิลไว้นะครับเราทานไปครึ่งหนึ่งเหลือครึ่งหนึ่งแล้วก็เก็บไว้แล้วก็มาอุ่นตอนมื้อเย็นได้นะครับ แล้วก็มีไข่ชะอม โอ้โห อันนี้เราทำทานตอนเช้าไม่หมดแล้วก็เก็บไว้แล้วก็เอามาอุ่นก็เพิ่มมูลค่าได้นะครับ จากนั้นผมจะมาเผาถ่านครับเพื่อใส่หม้อไฟฮะวันนี้ต้มยำขาหมูของเราจะต้องอลังการนิดนึง
กูจะมึงเคลียร์เนี่ยมันติดก่อน
ข้อดีของการใช้ถ่านนะครับก็จะร้อนแบบ เหมือนเราทานร้านอาหารนะครับแล้วก็ จะเป็นความร้อนที่ร้อนจัด ได้บรรยากาศครับในช่วงยุคโควิดอย่างนี้ร้านอาหารก็ไม่ค่อยสะดวกครับเราก็สามารถทำทานเองได้ที่บ้านแบบนี้เลยครับ ใส่ขาหมูลงไป โอ้โหโรยด้วยผักชีฝรั่งนะครับบีบมะนาวลงไปใส่ลงไปนิดนึงฮะ
นี่แหละหม้อถ้าใช้มันถูกมันก็ไม่มีปัญหา แต่มันฝุ่นละอองมันก็มีฝาของมันอยู่ปิดเนี่ย พอไปเดือดๆก็เปิดฝาก็ปิดก็เอาพัดลม
หลังจากทานของคาวเสร็จแล้วก็จะมีผลไม้ครับเป็นองุ่นไร้เม็ดของพี่โรจน์ครับหวานมากฮะ ก็วันนี้ครอบครัว happy happy ครับฝากติดตามกันด้วยนะครับผม